ปู่ของลูก เป็นคนจีนแผ่นดินใหญ่ อพยพมาอยู่ที่เมืองไทย ทำงานเป็นคนงานในโรงเลื่อยไม้ เป็นช่างแต่งใบเลื่อย แล้วก็ได้แต่งงานกับย่าซึ่งเป็นคนไทย มีลูกด้วยกัน6 คน คุณพ่อเป็นคนที่4ย่าได้เสียชีวิตตั้งแต่พ่ออายุยังน้อย ต่อมาปู่ก็ได้แต่งงานใหม่ และก็ไม่ค่อยสนใจลูกๆพ่อจึงต้องดูแลตัวเอง ปู่ชอบดื่มเหล้า จะใช้พ่อไปซื้อเหล้าให้เป็นประจำ
ครับ
ไม่ว่าจะดึกดื่นแค่ไหน ถ้าไม่ไป ปู่ก็จะตีเอา
อ๋อ
พ่อจึงต้องพาน้องชายไปอาศัยกับญาติๆระหกระเหินระเหเร่ร่อน
ครับ โอ้
จนน้องชายโตพอจะช่วยเหลือตัวเองได้
ครับ
พ่อจึงกลับมาฝึกงานเป็นช่างในโรงเลื่อยกับปู่จนมีความชำนาญ
ครับ
แล้วก็ได้แต่งงานกับแม่ มีลูกด้วยกันทั้งหมด7 คน
ครับ
ครอบครัวของพ่อและแม่ค่อนข้างลำบากหาเช้ากินค่ำ แม่ได้ยกลูกคนที่4ซึ่งเป็นลูกชายให้พี่ชายของแม่ซึ่งไม่มีลูก แต่มีฐานะดีกว่าไปเลี้ยงดู ต่อมาพ่อเปิดร้านตัดผม ทำอยู่หลายปี
ครับ
ก็กลับไปทำงานในโรงเลื่อยเป็นหัวหน้าช่างเลื่อย เลื่อยไม้ซุงเป็นไม้แปรรูป แล้วก็มีหน้าที่แต่งใบเลื่อยด้วย ตกเย็นก็จะตั้งวงดื่มเหล้า
อ๋อ
กับบรรดาคนงานด้วยกันทุกวันเป็นประจำ ต่อมาก็ได้ย้ายครอบครัวมาอยู่อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา เปลี่ยนงานมาเป็นคนขับรถ10 ล้อ บรรทุกของจากหาดใหญ่ไปกรุงเทพ
ครับ
หรือจากหาดใหญ่ไปเหนือ
ครับ
โอ้โห
โอ้โฮ
ทำงานนี้เป็นเวลาหลายปี ด้วยเหตุที่ขับรถทางไกล จึงต้องดื่มเครื่องดื่มที่ช่วยกระตุ้นประสาทให้ตื่นตัว
ครับ
และดื่มเหล้าเป็นประจำ
อ๋อ
รวมทั้งสูบบุหรี่จัดด้วย
อื้อฮือ
เมื่ออายุมากขึ้นสุขภาพก็แย่ลง ป่วยด้วยโรคหอบหืดและถุงลมโป่งพอง ได้บวชเป็นพระอยู่1 ปี
ครับ
โรคหอบหืดก็ยังไม่หายกับกำเริบ จึงได้ลาสิกขาสึกออกมารักษาตัวที่โรงพยาบาล เข้าออกห้อง ICU อยู่หลายครั้ง หลังจากสึกออกมาก็รักษาตัวที่บ้าน พ่อเริ่มรักษาศีลห้าเป็นประจำ ตักบาตรเกือบทุกวัน
อ๋อ
สวดมนต์ทำวัดเช้าเย็นสวด 7 ตำนานและ12
ครับ
ตำนานเป็นประจำก่อนนั้นก็นั่งสมาธิทุกวันอย่างน้อยครั้งละครึ่งชั่วโมง
อ๋อ ครับ
ก่อนเสียชีวิต พ่อได้นำเทียนพรรษาไปถวายวัดใกล้บ้าน ระหว่างทางเกิดฝนตก พอกลับมาถึงบ้านพ่อก็เกิดอาการป่วย ได้ไปหาหมอ หมอตรวจและจ่ายยา กลับบ้านอาการก็ดีขึ้น3 วันก่อนเสียชีวิต พ่อกินก๋วยเตี๋ยวแล้วก็เกิดอาการท้องอืดไปหาหมอก็ไม่ดีขึ้นเป็นอยู่3 วัน
ครับ
วันที่พ่อจากไปวันนั้นก่อนนอนพ่อก็สวดมนต์ นั่งสมาธิเป็นปกติแล้วก็ล้มตัวลงนอน
โอ้ ครับ
ได้ประมาณ30 นาที
ครับ
พ่อก็มีอาการหายใจไม่ออกมีเสมหะอัดแน่นลำคอ ในลำคอจำนวนมาก มีอาการทุรนทุราย และก็สิ้นใจในที่สุด
ครับ
รวมอายุได้62 ปีเมื่อพ.ศ. 2537 ครอบครัวของลูกได้เข้าวัดพระธรรมกายในปี 2540 ได้เริ่มจากลูกซึ่งเป็นลูกคนสุดท้อง และได้กัลยาณมิตรชักชวนคุณแม่พี่ชายพี่สาวเข้าวัด
ครับ
ทำบุญทุกบุญ โอ้มีรายละเอียดบุญเยอะแยะ
โอ้โห
แล้วก็เป็นศูนย์ถ่ายทอดเสียงของโรงเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยา53คู่สาย
สาธุ
แล้วก็ทำทุกบุญของวัดเรื่อยมา ลูกอยากกราบเรียนถามดังนี้ครับ ปู่และพ่อของลูกตายแล้วไปอยู่ไหน ได้รับบุญทุกบุญที่อุทิศไปให้หรือไม่ ต้องทำบุญอะไรพ่อจึงจะมีความสุขในปรโลก ทำไมชีวิตของพ่อและแม่ถึงได้ลำบากตั้งแต่ยังเด็กๆทำไมพ่อไม่มีโอกาสได้เจอหลวงปู่หรือมีชีวิตได้ทำบุญกับหลวงพ่อและหมู่คณะ
ครับ
ทำไมพ่อถึงได้ป่วยเป็นโรคหอบหืด ทำไมพี่ชายคนที่สี่จึงไปเป็นลูกบุญธรรมของลุง ในงานศพพ่อลูกชาย3 คนได้บวชให้พ่อประมาณ10 วัน ไม่ทราบว่าพ่อจะได้รับบุญนี้ไหมครับโอ้ถามกันมา6 ข้อ
อ๋อ ครับ
เอาลุยกันเลย
ครับ
เอาปู่ก่อนนะ ปู่ตายแล้ว ท่านก็ไปอยู่ที่ท่านชอบ
โอ้โอ้
ไปเลย
โอ้
ในมหานรกขุม 5
ครับ
ทันที
โอ้
มีกายใหญ่โต ดำ ถูกนอนกรอกน้ำโลหะสีดำร้อนๆจากนายนิรยาบาล
โอ้ ครับ
มีความทุกข์ทรมานมาก ตายแล้วฟื้นตายแล้วฟื้นกรอกกันอยู่อย่างนั้นแหละ
ครับ
เพราะดื่มสุราเป็นอาจินกรรม
โอ้
แล้วก็บุญ ก็ไม่ได้ค่อยทำอะไรเพราะไม่รู้เรื่อง
ครับ
ไม่ค่อยจะเข้าใจเรื่องบุญหรอก
ครับ
ยังไม่ได้รับบุญเต็มที่เพราะอยู่ในมหานรก แต่บุญ ที่คุมไปให้ ทุกครั้งเวลาบ่าย
วันอาทิตย์
วันอาทิตย์
ครับ
ก็ทำให้อายุที่ท่านอยู่ในมหานรกนั้นค่อยๆสั้นลงไป
ครับ
แต่ก็ยังยาวนะลูกนะ
โอ้ ครับ
บุญส่วนใหญ่จะไปคอยอยู่ที่ยมโลก
โอ้
พ่อ มีชีวิตลำบากเพราะขาดมหาทานบารมี
ครับ
ไม่ค่อยได้ทำทานในอดีตชาติ ที่เป็นโรคหอบหืดเพราะกรรมในอดีตและปัจจุบัน
โอ้
กรรมในอดีตเคยฆ่าคนโดยจับกดน้ำ
ว้าว
เรื่องก็มีอยู่ว่า เพื่อนของตัวน่ะ ได้ติดหนี้พนันที่ตนเองเป็นเจ้ามือ
โอ้
จึงได้ชวนเพื่อนนักเลงช่วยกันจับมัดมือ
ครับ
ไขว้หลัง
โอ้
แล้วก็กดน้ำ
ครับ
ไม่มีเจตนาให้ตายหรอก
โอ้
เพื่อขู่ให้มาใช้หนี้
ครับ
ทำซ้ำๆหลายครั้ง จนลูกหนี้เหน็ดเหนื่อยหอบเพราะสำลักน้ำ
ครับ
แต่ก็ยังไม่ตาย แล้วก็รับปากก็จะไปหาเงินมาให้
ครับ
ก็เลยให้โอกาสไปหาเงินมาใช้หนี้ แต่ก็ยังหามาใช้ไม่ได้สักที พ่อก็เลยชวนเพื่อนนักเลงชุดเดิมมารุมกันอีก
โอ้
ช่วยกันจับมัดแล้วก็บีบคอจนหายใจไม่ออกเลยตาย
อ้อ ว้าย
กรรมปัจจุบันก็คือกินเหล้าสูบบุหรี่กินยากระตุ้นประสาทเป็นต้น
ครับ
สองกรรมมารวมกันเลยทำให้ทรมานมาก เหมือนคนโดนเหยียบอกบีบคอหายใจไม่ค่อยจะออก
โอ้
ทำให้ก่อนละโลกใจไม่ค่อยใส
ครับ
เพราะทุกข์ทรมาน บุญก็เลยยังได้ช่องไปเต็มที่ บุญในช่วงท้ายๆของชีวิต
ครับ
ตายแล้วก็วนเวียนอยู่7 วัน เจ้าหน้าที่ยมโลกก็มารับไป พิพากษา ผลการพิพากษา ก็เห็นทั้งบุญทั้งบาป เห็นบุญทุกบุญที่ตัวทำในช่วงสุดท้าย
ครับ
แต่บาปที่ตัวทำในอดีตชาติที่ฆ่าคนกับอาจินกรรมในปัจจุบันมีมาก
โอ้
จึงถูกส่งไปเกิดเป็นกุมภัณฑ์
ครับ
ต้องมาเป็นเจ้าหน้าที่ยมโลก1 ปีทิพย์ต้องมาเป็นเจ้าหน้าที่9 เดือนพัก 3 เดือน
โอ้ โอ้
ปกติก็ทำ3พัก 9หรือกลางๆก็6พัก 6แต่นี่9พัก3 ปีทิพย์นะ
ครับ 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 ครับ
บุญที่ลูกส่งไปให้ก็ได้รับจึงมีสภาพที่ดีขึ้นกว่าเดิม จากลูกน้องก็มาเป็นหัวหน้าชุดเล็กๆแล้วก็ได้ลดหย่อนจากการเป็นเจ้าหน้าที่ปีละ9
โอ้
เดือนมาเหลือปีละ6 เดือน
โอ
พัก 6 เดือน
้ ครับ
แล้วก็มีวิมานเป็นที่อยู่ของตัวเองแล้ว
โอ
ตอน้แรกก็ต้องไปอาศัยวิมานคนอื่นเขาอยู่
ครับ
มีความเป็นอยู่ดีขึ้นวิมานเป็นเงินขลิบทอง
ครับ
เพราะไม่ค่อยได้สร้างบุญกับหลวงปู่และหมู่คณะจึงไม่มีโอกาสจึงไม่ค่อยมีสายบุญเชื่อมกับท่าน
โอ้
ไม่เหมือนลูกชายหญิงและแม่ เคยมีสายบุญที่ทำกับหมู่คณะ จึงเชื่อมมาทำบุญร่วมกันอีกคือการจะทำบุญร่วมกันจะต้องมี
อ๋อ อ๋อ ครับ
สายบุญ
ครับ
ที่พี่ชายคนที่สี่ไปเป็นลูกบุญธรรมของลุงก็เพราะเคยทำบุญร่วมกับลุงมา เรื่องก็มีอยู่ว่า ในอดีตชาติ เคยเป็นลูกของลุงมาก่อน
ครับ
ได้ทำบุญร่วมกันกับลุงจึงมาอยู่ร่วมกัน
ครับ
แล้วก็อธิษฐานว่าเกิดกันทุกชาติแล้วก็ขอให้ได้ไปอยู่ร่วมกันและจะได้ทำบุญร่วมกันอีก
อ๋อ
แต่ที่ลุงไม่มีลูกก็เพราะในชาตินี้ก็เพราะ เคยทำกรรมปาณาติบาต โดยลุง ทำมาค้าขาย
ครับ
ขายอาหาร
ครับ
ชอบไปซื้อลูกหมู
โอ้
เอามาทำหมูย่างหมูหัน
อา
ขายเป็นอาชีพ
ครับ
นี่ในอดีตชาติ
โอ้
ไหนใครทำหมูย่างหมูหันมึง
<chuckles> ไม่มี
อุ้ยน่ารักทุกคน
ไม่มีครับ ครับ
นี่ก็เลยทำให้ท่าน ไม่มีลูกในชาตินี้
โอ้
ส่วนแม่นะทำทานมาน้อยจึงลำบากตั้งแต่ยังเด็ก
ครับ
เอาคร่าวๆแค่นี้กันไปก่อน